สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับรถ Eco Car นะครับทรงเล็กๆไซส์น่ารักนะครับเฮ้ยสลับกันหรือเปล่า ไซส์เล็กๆ ทรงน่ารักนะครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับ สีขาวชุดแต่งเต็มด้วยมีติดสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เลย Suzuki Swift 1.2 GLX นะครับ ปี 2021 ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะครับของ Swift นะครับ หน้าจอข้างในหน้าจอขนาดใหญ่สวยๆด้วยนะครับ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์หลักหมื่นนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในไมล์เท่าไหร่นะครับ โอเคสำหรับดีไซน์แล้วก็ทรงของตัวนี้คือสวยจริงๆนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ Swift คันนี้นะ ปีใหม่ไมล์น้อยหลักหมื่นเท่านั้นเองครับ ชุดแต่งครบ มาเราดูดีไซน์กัน สีขาวอยากจะเห็นด้านหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ ตัวท็อปนะครับนะเขาคือตัวท็อปแล้วมี daylight ด้วยนะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านข้างให้ นี่ติดสเกิร์ตให้แล้วรอบคัน กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ซูซูกินะครับ สวยเลย พอติดชุดแต่งไปแล้วดูเท่เข้าไปอีกนะ อ่ะ มาดูล้อบ้างล้อแม็กของเขานะครับ เป็นแม็กสี two-tone นะ เป็นสีบรอนซ์นะครับ กับสี silver นะครับ ก็คือสีบรอนซ์เทานะ ประมาณนี้นะ ตัดกันคือดูดีเลยนะ ยางปีใหม่ๆเลยครับ สวยๆนะ คือตัวรถเขาปี 21 อยู่แล้วนะ แล้วก็ยางของเขานะ ได้มาแม็กเป็นขอบ 16 นิ้วด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างขนาดใหญ่สำหรับ Eco Car นะ ต่อไปนะ ด้านข้างกระจกของเขาเป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ นี่มีตัวไฟเลี้ยวแบบนี้นะอันนี้ปรับไฟฟ้านะครับ สีขาวสวยรอบคันลูกค้าคันนี้นะ คือรถปี 21 นะครับ สภาพเนี่ยดีอยู่แล้วนะ เพราะเราคัดสภาพมา และปีใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยสภาพดีสีแท้สีเดิมเลยนะ มาดูกุญแจครับ สีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะ Eco Car ไม่ค่อยให้มา แต่ว่าตัวเนี้ยคือตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปออปชั่นก็เลยจะเยอะเลยนะ สเกิร์ตด้านล่างเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี่สเกิร์ตด้านล่างก็ติดมาให้แล้วเหมือนกันนะครับนะ สวยๆกันไปนะ แล้วก็แม็กเมิกบัตรสวยนะ มาดูข้างหลังกันบ้างนะลูกค้า น่ารักมากๆ คือทรงเขาน่ารักมากๆ Swift คือรถแฮชแบ็กนะครับ เป็น 5 ประตูนะ ดวงไฟเนี่ยคือเอกลักษณ์ของเขาเลย ว่าใหญ่สวยตาโตนะ ตาโตผิวขาว เป็นไง สเปคใครหลายคนสเปคผมด้วยนะครับ สวยเลยดวงไฟสวยๆเลยนะ นี่คิ้วคิ้วหนาด้วยนะ นี่เป็นไงสำหรับน้องคนนี้คือน่ารักนะน่าทะนุถนอมมากนะครับ แล้วก็ ชุดแต่งเต็มจริง สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ มีไฟเบรกดวงที่3ติดมาให้แล้ว แล้วก็ด้านล่างก็นี่โห สวยมากชุดแต่งนะครับ แล้วก็มีแต่งปลายท่อคู่นะทำท่อคู่เลยนะ แล้วก็มีปลายท่อแบบโครเมียมด้วย มาแฮชแบ็กแน่นอนมันต้องเปิดได้สินะ นี่เปิดมาแล้วนะ ด้านหลังก็สามารถเก็บของได้พอสมควรนะครับ ก็ด้วยน้องเขาเป็นรถ Eco Car นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มาก ก็จะใส่ของได้ประมาณนี้แหละ แต่ก็ พวกกระเป๋าเดินทางหรืออะไรเงี้ยโอเคนะหรือว่า ส่งของให้ลูกค้าขายออนไลน์เงี้ย ได้หลายกล่องเยอะเลย10 20 30 กล่องได้เลยนะครับ ใส่ค่อนข้างเยอะแน่นอนว่าพับได้ ถ้าลูกค้าส่งของเยอะจริงๆหรือว่าต้องการใช้เยอะจริงๆนะครับ พับได้นะคันนี้นะครับ นี่ก็จะกดพับแบบนี้ได้ดึงปิดมาเลย มันปิดมันจะวางได้ค่อนข้างเรียบเลยนะนี่ถึงแบบนี้เลย ก็ทำได้สองฝั่งเลยนะครับ คือรถพวกนี้นะครับจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอเนกประสงค์ในการใช้งาน นะครับนี่ วางของได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคันนี้นะครับ นะ นี่ราคานะครับ 455,000 บาทลูกค้าปี 2021 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นสำหรับ Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 21 คันนี้นะครับนะคือมันจะมีตัววางของแล้วก็ตัวบังของด้วยนะครับลูกค้าสามารถดึงออกได้แบบนี้ นี่ก็คือวางของก็ได้นะครับ แบบถ้าไปปิกนิกไม่มีที่วางของอะไรเงี้ยก็ใช้ท้ายรถนี่แหละวางของนี่วางอาหารแล้วก็นั่งกินได้นะครับค่อนข้างดีเลยไม่ใช้ก็พับเก็บ นี่พับขึ้นอย่างนี้ ไปเกี่ยวไว้นะครับก็บังของด้านหลังสัมภาระด้านหลังที่ไม่อยากให้ใครเห็นได้ด้วย นะแน่นอนแล้วครับลูกค้ารถของเรานะครับไม่ใช่รถแค่สวยอย่างเดียวสวยแน่นอนเราครับสภาพอยู่แล้วนะครับก็คือสภาพต้องดีนะโครงสร้างเดิมแท้ๆนะครับต่อไปก็คือประวัตินะครับเราต้องเช็คประวัติไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกอไม้นะครับเลขไมล์แท้นะครับรับประกันได้นะครับ นะลูกค้าสำหรับคันนี้ 455,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะข้างนอกคือสวยครบมากสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างในกันไปภายในของ Suzuki Swift คันนี้นะครับบอกได้เลยว่า สภาพดีมากๆลูกค้าคันนี้นะครับปี 2021 นะครับ สภาพคือป้ายแดงเลยนะเริ่มจากเบาะนะครับคันนี้นั้นได้มาเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะแล้วก็สภาพลูกค้าดูได้ด้วยตาตัวเองเลยนะครับว่าสภาพดีมากๆนะครับคือแทบไม่ได้ใช้เลยผมว่าเบาะคนข้างอ่ะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับนะใช้งานน้อยด้วยเลขไมล์ก็คือแค่ 50,000 โลเท่านั้นสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ อ่ะออปชั่นของเขาคือค่อนข้างดีนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย power นะครับ multi function นะลูกค้า เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับรับสายโทรเข้าโทรออกเชื่อมต่อบลูทูธนะครับมีหมดเลยแล้วก็สภาพดีเหมือนกันนะครับ ที่เป็นไฮไลท์นะของตัวท็อปนะครับก็คือหน้าจอของเขา มีวิทยุ FM AM นี่ คือจอเป็นทัชสกรีนนะลูกค้า นี่และเสียงดีด้วย นะเดี๋ยวเราไปดูว่าเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีบลูทูธนะ บลูทูธเชื่อมต่อได้ไหนแป๊บนึงสิ บลูทูธนะครับ เชื่อมต่อได้แบบนี้มี Android Auto มี Map ให้นะครับ นะใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย เสียบ media USB HDMI AV ได้เลยนะครับนะก็หน้าจอคือสวยๆ ใหญ่ๆ นะครับ แน่นอนมีหน้าจอมันก็ต้องมีกล้องส่องถอยมาให้นะครับ คันนี้มีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะครับลูกค้านะออปชั่นธรรมดา Eco Car เนี่ยมันไม่ให้มาขนาดนี้หรอก แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขานะครับ เป็นรุ่น GLX ก็เลยให้มาแบบเต็มๆนะ push start ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ โอเค สวยดีมากๆนะ นี่ข้างล่างมี USB ด้านล่างพอร์ตอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ชาร์จไฟก็ได้นะครับ ต้องมีอุปกรณ์พ่วงต่อนิดนึงแต่ก็ได้นะครับนะ ดีเลย สภาพคือ เขาคือป้ายแดงที่ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะสำหรับคันนี้ โอเค ด้านหน้าคือสวยกริบดูด้านหลังกันบ้างปะไปดูเลยดีกว่าหลังกันบ้าง ไม่ต่างจากด้านหน้าหรอกเพราะว่า ด้านหน้ายังสภาพดีขนาดนั้นนะ ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่า เหมือนไม่เคยมีใครมานั่งเลยดีกว่านะลูกค้า สภาพคือสวยมากๆนะครับ และ Swift คนมักจะบอกว่า ทรงเล็กๆ แบบนี้คนตัวใหญ่นั่งไม่ได้หรอก คือข้างหลังครับนั่งสบายนะ ค่อนข้างกว้างเลย นี่ผมนั่งนะ ขนาดข้างหน้าเนี่ยเลื่อนเบาะลงมาเยอะนะครับ แต่ว่าเข่าก็ไม่ติดหัวก็ไม่ชนนะ น่าจะถ้าเป็นตัวประมาณผมนี่คือ 2 คนได้นะ แต่ถ้าตัวเล็กๆกว่านี้นะ 3-4 คนพอได้เลยนะครับ คันนี้ 455,000 บาทนะครับสำหรับ ตัวท็อปของ Swift แล้วก็ บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงมากๆคันนี้เดี๋ยวเราไปชมโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ของแถมมาต่อเลยไปสำหรับคันนี้นะครับ Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2021 นะครับ ไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นนะครับ รถมือ 2 ที่สภาพบอกเลยเลยว่าคือป้ายแดงนะครับ ใช้งานมาแค่ 50,000 โลเท่านั้น ราคา 455,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นนะครับลูกค้า แต่โปรโมชั่นของเรานะครับ มีมากมาย เริ่มตั้งแต่ช่วยผ่อน 1,000 บาทนะครับ ลูกค้าคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นสูงสุด 1 ปี หรือลูกค้านะครับจะเลือกรับเป็นจอง 999 บาท ได้รับส่วนลด 20,000 บาทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดอกเบี้ย 0%นาน 12 เดือนก็มีให้ หรือดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.79%ก็มีให้เช่นกัน การเกียร์เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้เหมือนกันทุกคันนะครับ รถของเราทุกคันนะครับ มีการตรวจ inspection นะครับ มีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้านะครับ ดูกว่า 150 จุดบวกๆเลยนะ แน่ใจได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับ โอเคสำหรับนะครับลูกค้าที่ชอบรถมือสองอยากดูและสนใจรถมือสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เพราะว่าช่องของเราเนี่ยจะมีรถมือ 2 คุณภาพเยี่ยมๆเกรด A มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ